ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ อุ้ยอยากสิบาทสองถุงเลย นี่รีบไปสมัครกันเลยตอนนี้ยังมีโอกาสนะสถานการณ์ยุคโควิดแบบนี้นี่หารายได้เสริมกันไล่นะนี่ได้เงินเดือนเลยนี่คนบางคนทำงานหนึ่งเดือนกว่าจะได้เงิน
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกเลียวกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel มาวังนี้มากับเกมค่าย pg กับ Mahjong Ways สองกังเลยที่เลี้ยวมาในทุนสี่สิบห้าบาทวังนี้แอดมินบอกว่าอัตราการชนะของ Mahjong Ways ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่หล่อช้าได้ยังไงแหมเสียรายแม่งเอ้ยลืมเติมตังค์ไอ้สักเอ้ยวังก่อนถอนมาซื้อนี่นะแอนนี่หมื่นสองฝั่ง บี ที ยู สองตัวเธอเบอร์คู่นี่อัดกันไปให้ร้านกาแฟยิงยิงกันจู่ใจกันไปเลยเออค่อยๆเบรกกันไปเว้ยใครเล่น อาร์ โอ วี เป็นมั่งมาเจอกับอ้วนหน่อยดิเออฝากกันด้วยเออ อาร์ โอ วี ไลฟ์สดเออหวังนี้ก็ลิงกันไปเว้ยเออแหมลิง อาร์ โอ วี ยังไงได้ตังวังนี้แม่งเจอแต่ฟาร์มตัวกากากไม่รู้อะไรแม่งเอ้ยนาโคตรแม่งเอ้ยเหมือนกับแม่งชาวนามันมานั่งเกี่ยวข้าวมันฟาร์มจนจากต้นกล้าเป็นไอ้นู้นเลยอ่ะเออเป็นอะไรวะเป็นข้าวเลยอ่ะเออแม่งฟาร์มมันจนกระดังนังเลยเออใครเล่นเก่งๆมาแบกกันหน่อยดิว่าเออเล่งไปด้วยกันก็ไล่เว้ยช่วยกันช่วยกันเออทุกวันสองทุ่มนะเออหลีเกี่ยวฮวกไลสุกเขามาเล่น อาร์ โอ วี กันไล่นะเออว่าไลสุกกันด้วยมามาเล่นด้วยกันเล่น อาร์ โอ วี ยังไงให้ได้ตังค์เล่น อาร์ โอ วี ก็บังสล็อกไปดิวะเออ ง่ายง่ายกันเลยแล้วก็กลุ่มของเรานะตรงนี้ตอนนี้ก็มีกิจกรรมมาแจกกันด้วยนะเออสมัครตรงนี้ก็ได้โบนัสทั้งโบนัสทั้งแอนทั้งโค้ดโอ้ยแล้วก็มีกลุ่มนำลิงให้ด้วยนะเออแล้วที่สำคัญกลุ่มโบนัสแบบที่ลีเกี่ยวหัวกำลังเล่นกันตรงนี้เลยแหมคิกแล้วยังหัวร้อนไม่หายชิบหายนาคอตัวนังแม่งเอ้ยทำเป็นแอ๊กแอ๊กทำเป็นเซียนมันฟาร์มจนมันโอ้โหฟาร์มไม่ออกจากป่าเลยเออยังไม่กูเชื่อเลยว่า jungle จริงๆโอ้โห ออกของแม่งดาบฟาร์มก็ไม่เต็มทำมาเปรี้ยวสู้กับซานิดโดนตีหัวเข้าไปแบะเลยโอ้ เออ มาเข้ามาเล่นกันได้นะอย่าลืมนะทุกวันสองทุ่มตรงยกเว้นวันพุธนะเออผ่องคลายผ่องคลายกันมาเล่น อาร์ โอ วี กันลีเกี่ยวหัวกันเลยนะอย่าลืมนะกดติดตามไว้ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยมีด้วยนะติดตามไว้ลีลีลีเกี่ยวหัวไรสุกนะเออมามาสี่บังอ่ะโอ้ยอยู่ลีลีก็มาเลยครับเนี่ย เอออย่างนี้สิว่า เอ๊ คุยไปพูดไปอยู่ดีๆนี่เงินหลังวัน super mega ก็แตกอี สวดยอดไปเลยยัดแปดเออของแท้ของดีต้องหลี่เกี่ยววัวโนก็อดโนหนึ่งเทพสล็อตต้องหลี่เกี่ยววัวเท่านั้น มายังไงขออีกสักนิดสักหน่อยไปถึงหมื่นไหม แตกใหญ่กันไปเลี้ยวนะนี่งบไม่กี่บาทสี่สิบบาทนี่มานี่เจ็ดพันห้าวินมานี่ประวัติไม่ได้ขนาดพันเก้าแล้วคูณห้ามาไหมนี่โบ๊ะบาเอาภาษาจีนแดงมาไหมไม่มาเออ แต่กันไปแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันเลยทีเดียวมาสองพันแปดเก้าพันหกเลยเว้ยจะถึงหมื่นแล้วเว้ยมาน้ำขึ้นต้องรีบตักชักกระเยอะชักชักชักมาวินมายังไงยังไงดอกนี้คูณสามไปไหมไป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 ยังไงวินมาปรับคูณห้านี่เก้าพันอุ้ยเก้าพันโอ้โหมาอีกพันหนึ่งยังไงต่อพ่วงไปเรื่อยๆเอ้ยสองหมื่นแล้วนะสองหมื่นแล้วโอ้ยอยากสี่สิบมาสองหมื่นไหม นี่รีบไปสมัครกันเลยตอนนี้ยังมีโอกาสนะสถานการณ์ยุคโควิดแบบนี้นี่หารายได้เสริมกันไล่นะนี่ได้เงินเดือนเลยนี่คนบางคนทำงานหนึ่งเดือนกว่าจะได้เงินเท่านี้ไหมไม่รู้แต่นี่หลี่เกี่ยวฮวกได้เลี้ยว บางนี้ต้องจักปาร์ตี้ชุกใหญ่ไว้เงินเดือนออกอีกเลี้ยวเออโอเคสำหรับเกมหน้าเป็นกำไร ติดตามไว้ให้ลีลีอย่าลืมมาเล่น อาร์ โอ วี กะลีเกี่ยวฮวกนะสองทุ่มตรงนะ อาร์ โอ วี ไลฟ์ส่งนะเออสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ